สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ 22 มิถุนายน 2568 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาเนี่ยค่ะ มืดค่ำแล้วนะคะ แต่นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เกิดอาการหงุดหงิด <laughs> ขยัน ฮุนมาเน็ตนะคะ โพสต์ประกาศใน Facebook ส่วนตัวนะคะ สาระสำคัญก็คือ งดนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ก๊าซทุกชนิดจากไทยนะคะ ทันทีเลยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืน คือพูดง่ายๆประกาศทุ่มหนึ่ง 6 ทุ่ม แปลไทยเป็นไทยคือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กัมพูชาจะไม่สั่งน้ำมันและแก๊สจากไทย สาระของเขานะคะ คุยที่เขาโพสต์มาเนี่ยก็คือสั้นๆตรงที่ว่า ตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ 22 เป็นต้นไปเนี่ย เขมร ขออภัยค่ะ กัมพูชาเนี่ยจะระงับการนำเข้าน้ำมันและก๊าซทุกชนิดจากประเทศไทย แล้วก็โวด้วยนะคะว่าบริษัทจัดจำหน่ายจัดหาแก๊สและน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยมีศักยภาพที่จะนำเข้ามาจากที่อื่น <laughs> จากเลนพูดง่ายๆว่าฉันจะไปซื้อแก๊สและน้ำมันจากที่อื่นเอง กัมพูชามีศักยภาพมีความสามารถงดซื้อแก๊สและน้ำมันจากไทย และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้นะคะ การนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซจากประเทศไทยนี่จะต้องระงับและสิ้นสุดลงนะคะ แล้วก็บอกว่าขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะบริษัทที่จัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงนี่เตรียมการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากแหล่งที่อื่นในทันทีอะไรแบบนี้ของเขานะคะ อันนี้นะคะฮุนมาเนตโพสต์ตอนทุ่มหนึ่งขออภัยค่ะฮุนมาเนตโพสต์ทุ่มหนึ่งนะคะ ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ มีคนเข้ามาโพสต์คอมเมนต์เยอะแยะเลย <laughs> ทั้งชาวไทยและกัมพูชาดิฉันว่าเท่าที่ไล่ดูนะลองไล่วิเคราะห์ดูนะคะมีความรู้สึกว่าคนไทยแทบจะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะผ่านไปยังไม่ถึง3 ชั่วโมงนี่มีคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นอยู่ที่ 32,000 กว่าความคิดเห็นนะคะในโพสต์ของฮุนมาเน็ตแล้วก็มีคนแชร์ต่อนี่ 60,000 กว่าเลยนะคะ แล้วก็ อ่านดูข้อคอมเมนต์แต่ละโพสต์จากไทยนี่โอ้โหนะคะ
ดิฉันได้ยกตัวอย่างมา 5-6 โพสต์นะคะมาให้ท่านผู้ชมอ่านดู
ถ้าอ่านยิ่งทั้งอ่านทั้งสนุกทั้งขำทั้งตลกนะคะ
เรียนอ่านนั่งอ่านอยู่คนเดียวก็ขำไป ยกตัวอย่างนะคะ มาตรการตอบโต้อย่างไรให้ประชาชนตัวเองลำบากนะคะก็ทำการ์ตูนหัวเราะนะคนไทยนี่ตอบโต้ฮุนมาเนตแบบไม่ให้ค่าเลยนะคะ มีทั้ง หยอกแบบสุภาพมีทั้งด่ามีทั้งเยาะเย้ยถากถางนะคะ แล้วก็ คำพูดในทำนองว่า มันจะมีการตอบโต้ของคนไทยกับคนกัมพูชาด้วยนะคะ ในทำนองว่าคนไทยอย่าเข้ามาในกัมพูชาอย่างเงี้ยก็จะมีคนไทยตอบโต้กลับไปคืนนะใช้คำว่ามึงกูเลยนะคะขออภัย หลักๆนะ ก็ด่าไปในเพจของฮุนมาเนตเลยนะคะว่า ไอ้ไทยไป ที่กัมพูชาเนี่ยไม่กี่คนหรอกแต่ให้ดูหน่อยว่าคนกัมพูชาเนี่ยคือดิฉันไม่อยากพูด เสียง ในฟิล์มตามโพสต์นะคะมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะมันมีคำกูมึงเยอะนะคะ แล้วก็พูดในทำนองว่าประเทศ กัมพูชาน่ะ มันเต็มไปด้วย call center การหลอกลวงคิดผิดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มีบางโพสต์ก็เข้าไปล้อเลียนนะฮะการ์ตูนหัวเราะ แล้วโพสต์ว่าจงตัดขาดความเจริญนะกลับไปสู่ความยากจนข้นแค้นนะ ดินแดนที่โลกไม่รู้จักนะฮะหัวเราะเยาะ โพสต์ล้อเลียนนี้ของคนไทยนี่มีคนส่งการ์ตูนหัวเราะมีคนกดถูกใจนี่พันกว่าคนเลยนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะท่านลองอ่านดูอยู่ในนี้แล้วถ้าใครว่างนะคะลองเข้าไปในเพจ Facebook ฮุนมาเน็ตนะคะแล้วก็ไปอ่านดูคอมเมนต์การอ่านคอมเมนต์ของคนไทยที่โต้ตอบฮุนมาเน็ตนี่ ก็เป็นเหมือนการผ่อนคลายนะคะ <laughs> ดิฉันอ่านด้วยนั่งอ่านดูสักชั่วโมงหนึ่งก็มันทำให้เราขำแล้วก็มันไม่ไปทางเครียดนะมันไปทางขำแล้วก็เวทนา ก็มีคนกัมพูชาเข้ามาตอบนะหยาบคายบ้างสุภาพบ้างแต่อ่านดูก็น่าเวทนาเขานะฮะคำโพสต์ตอบของกัมพูชาเนี่ยจะมีไปในแต่แค่คำว่าไอ้พวกโจรสยามคนไทยเป็นโจรขโมยดินแดนของเขาขโมยวัฒนธรรมเขาขโมยทุกอย่างไปจากเขาก็คือเป็นเรื่องเดิมๆที่โพสต์มาตลอดที่ถูกฝังหัวมาตลอดนี่แหละค่ะดิฉันนึกว่าการเล่นการเมืองแบบ การทูตระหว่างประเทศอย่างบัดซบอย่างเช่นของฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยนะคะที่เป็นลักษณะเสี้ยมให้ประชาชนเนี่ย จงเกลียดจงชังเพื่อนบ้านนะคะมันไม่ใช่สิ่งดีนะคะปลูกฝังเข้าไปเขาก็จะโพสต์แต่คำนี้นะคะแล้วก็มีโพสต์ในทำนองว่า ประเทศไทยกลัวอะไรทำไมไม่ไปศาลโลกนะศาลโลกจะให้ความยุติธรรมแก่เราเราจะเอาแผ่นดินเราคืนอะไรประมาณนี้เรียนเชิญนะคะท่านไหนว่างๆเข้าไปอ่านดูเป็นการ <laughs> ผ่อนคลายแล้วก็คิดขำแล้วก็เวทนาบ้างอะไรประมาณนี้หรือจะร่วมแจมไปสื่อสารถึงฮุนมาเน็ตก็ดีเขาคงไม่อ่านหรอกค่ะแต่อย่างน้อย คำโพสต์เราเสียงสะท้อนจากเรานี่มันไม่รู้ว่าจะปลุกต่อม อะไร ต่อมความรู้ความเข้าใจทัศนคติกัมพูชาได้สักเสี้ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ก็ลองเข้าไปดูนะคะ วันนี้นะคะขอฝากข่าวตัดน้ำตัดไฟทันทีนะคะแล้วคอยติดตามข่าวในเรื่องของกัมพูชาต่อไปนะคะดิฉันกำลังตามข่าวนี้อยู่นะคะเพราะว่ามีแหล่งข่าวอันนี้นอกเรื่องน้ำมันกับ แก๊สนะคะแต่เป็นเรื่องของกัมพูชาอยู่ดิฉันอ่านติดตามข่าวอยู่มีเบาะแสในทำนองว่าไทยอาจจะ ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชา นะซึ่งไทยเคยทำมาอยู่บ้างนะคะในอดีตคือจากทูตเป็นอุปทูตเป็นอะไรของเขาซึ่งดิฉันว่ามันจะมีความเด่นชัดในวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่23นะวันจันทร์ที่23นี่นายกแพทองธารนี่ได้มีการสั่งการนะคะ ประชุมนะคะหน่วยงานความมั่นคงที่ทำเนียบนะคะ ในเรื่องแล้วก็จะมีเชิญทางทูต ไทยประจำพนมเปญที่เรียกตัวมานี่แหละค่ะเข้าร่วมประชุม แปลไทยเป็นไทยก็คือทางกระทรวงต่างประเทศไทยรัฐบาลไทย หน่วยความมั่นคงนะคะแล้วก็ ท่านทูตก็จะมาประชุมหารือกันในด้านนี้นะคะ จะถกไปในประเด็นในเรื่องของภัยของสแกมเมอร์ภัยของพวกดิจิตอล มันก็ เน้นโฟกัสไปหลักๆก็คือการจัดการเกี่ยวกับในด้านปอยเปตด้านสแกมเมอร์ด้านการหลอกลวงคนไทยอะไรประมาณนี้นะคะความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวดิฉันเอามารายงานอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ